คลิปนี้บ้านวุ้นขนมหวานก็จะชวนมาทำหม้อแกงเน้นเผือก ใส่เผือกแบบเน้นๆไปเลยค่ะ เริ่มจากปอกเผือกก่อนแล้วค่อยนำไปล้างเทคนิคนี้คือจะไม่คันนะคะ ขูดเผือกให้เป็นเส้นแบบนี้นะคะ ไข่ไก่เราใช้ 8-10 ฟอง หัวกะทิ 500 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 125 กรัม ก่อนทำวอร์มเตาก่อนนะคะ เริ่มเลยค่ะ ผสมน้ำตาลกับไข่ไก่รวมกัน พอเริ่มเข้ากันแล้วก็เติมกะทิลงไป คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนำไปกรองเพื่อให้เนื้อเนี่ยเนียน ง่ายมากค่ะ เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็เทลงไปในเผือกที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ ใครอยากใส่เท่าไหร่ก็จัดไปเลยค่ะ อบไฟบนล่าง 180 องศานะคะ นานประมาณ 30 นาที แล้วก็อย่าลืมใส่น้ำลงไปด้วย เขาเรียกว่าอบรองน้ำนะ เสร็จแล้วค่ะ จัดตกแต่งให้สวยงามนะคะ ใครอยากใส่อะไรก็เพิ่มเติมลงไป ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องบ้านวุ้นขนมหวานด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ